สวัสดีจ้า พบกับพี่จอยแล้วนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเพื่อนรักนักสะสมทุกท่านด้วยนะคะ ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญสะสม เหรียญเก่า เหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยจะมาพูดคุยแล้วก็บอกกล่าวเพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญนะคะ วันนี้พี่จอยนำเสนอเหรียญห้าบาท อ่า เหรียญห้าบาทฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษกของรัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญห้าบาทนิกเกิลนะคะ วาระที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เก็บไว้เป็นมรดกตกทอดหรือว่าเก็บไว้ดูเล่นๆก็ได้นะคะ ปัจจุบันก็ราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ นักสะสมมีการซื้อขายกันอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทประมาณนี้นะคะ เรามาดูข้อมูลของเหรียญกันบ้างนะคะ เพื่อนๆจ๋าเหรียญกระสาบนะคะ โลหะสีขาวนะคะ ทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ เคลือบไส้ทองแดงราคา ห้า บาท ไม่ขัดเงานะคะ วงขอบนอกมีเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ด้านหน้าของเหรียญนะคะ กลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ตรงนะคะ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คลุยภายในขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทาธิราชบรมนาถบพิตรนะคะ เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าโดยมีลายกนกคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า จะประมาณนี้นะคะ พี่จอยเก็บไว้หลายเหรียญมากเลยนะคะ ก็ถือว่าเก็บได้หลายเหรียญนะคะ เป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครมีบ้าง ใครมีก็มาเล่าสู่ให้พี่จอยฟังนะคะ เรามาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีเก็บเก็บวันนี้เป็นเศรษฐีในวันข้างหน้า เก็บออมแล้วจะไม่อดนะคะ วันข้างหน้านะคะ เก็บออมไว้ให้ลูกหลานก็ยังดีนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญที่สวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะมีการผลิตมาจำนวนมากนะคะ การผลิตก็อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเหรียญนะคะ จำนวนการผลิต ก็เยอะพอสมควรนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปัจจุบันก็หาไม่ค่อยได้แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะอยู่กับ นักสะสมนะคะ เรามาดูข้อมูลด้านหลังกันบ้างนะคะ กลางเหรียญมีตรา สัญลักษณ์งานฉลองงานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะคะ ด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่า เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ประเทศไทย เบื้องบนมีข้อความว่ากาญจนาภิเษก เบื้องล่างก็จะมีข้อความบอกว่า ห้า บาทนะคะ วันครบรอบวาระ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วันที่ประกาศใช้ก็เป็นวันที่ สิบสอง มีนา พศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ สอง ล้านห้าแสนเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้า นับจำนวนประชากรก็ถือว่าเหรียญนี้นะคะ เหรียญห้าบาท ปีกาญจนาภิเษกผลิตออกมาน้อยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า